จาก Basecamp 24 ถึง builds CMU บทพิสูจน์ความสำเร็จของหน่วยบ่มเพาะธุรกิจในมหาลัย จาก Basecamp 24 E ถึง builds CMU บทพิสูจน์ความสำเร็จของหน่วยบ่มเพาะธุรกิจในมหาวิทยาลัยกับการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้สตาร์ทอัพนักศึกษา ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า ธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในทุกวันนี้ถือเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศการเติบโตอย่างต่อเนื่องของธุรกิจเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเผชิญกับความท้าทาย ตั้งแต่เริ่มต้นล่าสุด อุทยานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือที่คุ้นหูกันในชื่อสเต็ปได้เล็งเห็นความสำคัญในการเพิ่มโอกาสความสำเร็จให้แก่ผู้ประกอบการ จึงออกแบบโมเดลบ่มเพาะธุรกิจขึ้นเพื่อเป็นตัวช่วยแบ่งเบาความกังวลของผู้ประกอบการให้ก้าวข้ามผ่านข้ามหุบเหวแห่งความท้าทาย หรือ Valley of Challenge และยังสามารถเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ จะเพื่อเป็นกำลังสำคัญสู่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศจนเกิดเป็น Basecamp 24 โปรแกรมบ่มเพาะธุรกิจหรือ Business Incubation Program ที่เปรียบเทียบการทำธุรกิจเหมือนการเดินขึ้นภูเขา ซึ่งมีทั้งความเสี่ยงและความน่ากลัวแต่บนปลายทางก็มีความสวยงามรออยู่ Basecamp 24 จะทำหน้าที่เสมือนพี่เลี้ยงคอยนำทางในทุกเส้นทางการเติบโตตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุดอย่างรวดเร็วปัจจุบัน Basecamp 24 ผลักดัน ให้มีการจัดตั้งสตาร์ทอัพได้แล้วถึง 378 ราย 177 โปรเจกต์สามารถสร้างมูลค่าธุรกิจรวม 7,362 ล้านบาทก่อให้เกิดการจ้างงาน 5,462 คนและสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมกว่า 11,394 ล้านบาท ไม่เพียงเท่านั้น Basecamp 24 ยังเปรียบเสมือนพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มนักศึกษาให้มีโอกาสได้ลองผิดลองถูก และมีความกล้าในการสร้างธุรกิจจริง ด้วยเหตุนี้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มช. จึงได้นำโมเดลเดียวกันนี้มาก่อตั้ง builds CMU Startup Entrepreneurial Platform โปรแกรมปั้นสตาร์ทอัพจากนักศึกษาแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย ด้วยการขับเคลื่อนนโยบายของมช.สู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างผู้ประกอบการ Entrepreneurial University ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้นำงานวิจัยหรือเทคโนโลยีภายในมหาวิทยาลัยมาสร้างเป็นธุรกิจที่ไม่ได้จำกัดการเติบโตเพียงแค่ในมหาวิทยาลัย โดยมี Basecamp 24 เป็นกำลังสำคัญในการรับช่วงต่อโดยการ spin off ธุรกิจเพื่อเพิ่มโอกาสเข้าใกล้ถึงแหล่งทุน และยังสามารถรองรับการเติบโตของธุรกิจสู่การ Scale up Scale up หรือการขยายผลธุรกิจเข้าตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขีดสามารถเพื่อแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้นได้อีกด้วย BUILDS ประสบความสำเร็จอย่างมากหลังจากเปิดตัวเมื่อกลางปี 2566 ปัจจุบันมีนักศึกษาเข้าร่วมโปรแกรมกว่า 970 คน และมีการจัดตั้งทีมสตาร์ทอัพแล้วกว่า 60 ทีมอีกหนึ่งความสำเร็จที่ถือเป็นตัวพิสูจน์ความสำเร็จของ BUILDS คือการปั้นสตาร์ทอัพจากนักศึกษาที่การันตีด้วยการคว้ารางวัลระดับประเทศอย่าง Research to Market Thailand R2M 2023 E โครงการเส้นทางสู่นวัตวณิชครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 และยังเป็นการตอกย้ำการนำโมเดลบ่มเพาะธุรกิจจาก Basecamp 24 E ไปใช้ได้จริงภายใต้การดูแล coaching และให้คำแนะนำทุกอย่างก้าวการแข่งขันโดยทีมผู้เชี่ยวชาญของอุทยานวิทยาศาสตร์ น้องๆนักศึกษาทีมวิสเมตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผู้คว้าชัยในการแข่งขัน R2M 2023 กับการนำเสนอผลงานวิจัยเพเซอร์น้ำยาพรมร่างอาจารย์ใหญ่ ที่มีจุดเริ่มต้นมาจากปัญหาของนักศึกษาสายการแพทย์ที่เรียนผ่าตัดอาจารย์ใหญ่ และได้รับผลกระทบจากการส่งกลิ่นเหม็นของสารเคมีอย่างฟอร์มาลีน จนไปเจอกับผลงานวิจัย เพเซอร์น้ำยารักษาร่างอาจารย์ใหญ่ของสเชี่ยวชาญพิเศษ แพทย์หญิงผาสุกมหรคานุเคราะห์คณะแพทยศาสตร์มช.เป็นงานที่ทีมเห็นพ้องต้องกันว่ามีความเป็นไปได้ และสามารถนำมาพัฒนาจนกลายเป็นผู้ชนะรางวัลในที่สุด และปิดท้ายด้วยรางวัลชมเชยที่ทีมมช.ยังสามารถกวาดมาได้ในรายการการแข่งขัน R2M 2023 ครั้งนี้ จากทีม Modern Plus มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผู้นำเสนอผลนวัตกรรม Plus One ผลิตภัณฑ์พลาสมาเย็น เพื่อการฟื้นฟู เส้นผมจุดเด่นคือการหยิบยกนำเทคโนโลยีพลาสมาพัฒนาเป็นเครื่องพลาสมาที่สามารถแก้ปัญหาผมร่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ในการช่วยฟื้นฟูเส้นผมมีขนาดเล็กพกพาสะดวก โดยการนำเครื่องพลาสมาสัมผัสที่บริเวณศีรษะ ที่มีปัญหาผมร่วงอนุมูลของพลาสมาจะช่วยกระตุ้นให้เซลล์รากผมที่อ่อนแอหรือเจริญเติบโตช้า สามารถงอกใหม่และแข็งแรงขึ้น และยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และออกซิเจนไปยังเซลล์รากผมรวมถึงกระตุ้นการสร้างเส้นเลือดฝอยและช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ซึ่งมีส่วนช่วยให้ผมกลับมางอกใหม่และแข็งแรงอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ล้วนการันตีถึงความสำเร็จของ Basecamp 24 และ Builds ได้อย่างเป็นรูปธรรมในการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ และสร้างธุรกิจนวัตกรรมที่มีคุณค่าต่อสังคมจากการพิสูจน์ และวางกลยุทธ์อย่างชาญฉลาดพร้อมจุดแข็งสำคัญคือการเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริงที่ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ภาคทฤษฎีอย่างเดียว สำหรับเหล่านักฝันใหญ่ไฟแรงที่อยากเป็นสตาร์ทอัพสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Basecamp 24 และ Builds ได้ที่ Facebook Fanpage Basecamp 24 และ Builds CMU Startup Entrepreneurial Program หรือณอาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ และ Builds ชั้น 2 อาคารศูนย์สุขภาพ มช.